สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม อีกแล้วนะท่านผู้ชม นัชกรวันทูเพ XD มา XD ฉันตายไงครับ อันนี้ผมกำลังไล่สู้กันอยู่ครับท่านผู้ชม อันนี้มันจะมีคนแปลกๆมาอยู่ตรงเนี้ยผมเฮ้ยเพราะฉะนั้นผมต้องยิงมันให้ได้ เพราะว่า เกมนี้มัน hardcore มาก ผมเป็นนักเกมเมอร์ ผมต้องทำร้ายมันให้ได้ ไม่มันเคยทำร้ายฉันมาแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้มาเปิดคลิปอีกแล้วท่านผู้ชมครับ ผมต้องอัปเดตคลิปอีกใครวะนะเจอเดี๋ยวถ้าผมเจออะไรแป๊บนึงนะเฮ้ยนี่ถ้านี่ทุกคนตามฉันเหมือนนี้ชิปฮะ <coughs> ท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นแค่สอง part ดีไหม part เดียวก็พอแล้วโอเค fuck you ผมก็ไปแก้แค้นมันแล้วอีกบ้าเอ้ยหน่อยแน่แกมายิงฉันทำไมต้องไปแก้แค้นไม่เลยโอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่นี่มาสินี่ท่านผู้ชมตายไปแล้ว <coughs> เกมนี้ระวังนะท่านผู้ชมอุ้ยเงียบเลย เราเจอของสดเฮ้ยอะจะเจอของสดใหม่ๆ ก็ยิงฉันตายไง ปืนไรเฟิลเหรอ นี่คือปืนไรเฟิลดีมากดีมากคน เก่งมาก ทำงานหน้าที่กันเอ้า <coughs> กำลังบอกพอดีเลยแล้วเราตายแล้วอะจริงบ้าเอ้ย บ้าเนี่ยโอ้ยเออทุกคนสมน้ำหน้าแล้วมันปล่อยให้มันตายไปมันแก้แค้นผมนะท่านผู้ชม โอเค คลิปวันนี้เดี๋ยวผมจะทำการอันเนี้ย เดี๋ยวผมค่อยไปเล่น map คลิปหน้าไปเล่นบิวอาราฟไหมท่านผู้ชม เนี่ยยิงฉันทำไมเออไอ้บูทเอ้ย กระจอกมากเลยว่ะ เฮ้ย เกมนิ่งเฮ้ยยิงฉันทำไม <coughs> สุดท้ายผมก็เจอรัวๆน่ะ ไม่สามารถยิงมันได้ท่านผู้ชม มาสิ มาสิวะเออ <coughs> ผมไม่ไหวแล้วนะเกมบูทเกมนี้เนี่ย แก้แค้นมันยังไงดี โอ้ย แก้แค้นมันยังไงดี เฮ้ย ให้ฉันยิงมันเองก็ได้โอ้ยมัน spoil ออกมา ชม ทุกคนต้องดูดีๆนะเกมนี้นะถ้าไทยเอ็มสีแดงอะเกมนี้ผมไม่รู้ชื่อเกมนี้ท่านผู้ชม เพราะผมเกมนี้ผมก็เคยเล่นเฮ้ย fuck you yo what the fuck <coughs> I hate you โอ้ยเกมนี้ผมต้องใช้เวลาลำบากเองอะถ้าผมมีคอมเล่นก็ผมก็เล่น อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์น่ะในมือถือโอ้ยทำยูนิฟอร์มนี่ไหมเนี่ยฮะ <coughs> I hate you myself เชี่ย fuck no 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 เดี๋ยวมัน อยากขอให้ น้อยนี่เกย์บังอาจยิงฉันใช่ไหม สมควร แกตาย แกตาย นี่คนจัดการมาเร็ว มาสิมาสิไปเกิดทางไหนวะ ไปเกิดทางไหนอุ้ยอุ้ยขอโทษครับเนี้ยผมจะได้เล่น part เดียวก็พอแล้วเอ้ยสัตว์ โอ้โหขอโทษขอโทษขอโทษ ผมไม่น่าพูดคำหยาบนะขอโทษครับ อีหน่อยนี่แกยังเอ็ดยิงฉันนั่นเหรอฮะ แกเป็นไอ้ขี้แพ้ไอ้กากเอ้ย <coughs> ผมเล่น part เดียวพอละ คลิปนี้ผมจะจบลงละโอเค เฮ้ย โอเค คลิปนี้นะ ผมจะปิดคลิป part นี้ก่อน นี่ไงผมไม่ชนะผมฆ่าคนได้6คนโอ้ยคลิปนี้ผมจะปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้ว